ฝ่ายชายพูดชัดจะเลิกหรือไปต่อกับเมียน้อยหลังบอกรักทั้งคู่วันที่ 27 มิถุนายน 2565 ข่าวช่อง 3 รายงานว่านางสาวเอ นามสมมุติอายุ 25 ปีได้ร้องเรียนกับนายวีรพล รักสมวงศ์แอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต และสื่อมวลชนว่าตนถูกเมียหลวงจ้างทนายเรียกค่าเสียหาย 300,000 บาทลำพังตนมีอาชีพรับจ้างเฝ้าแผงลอตเตอรี่ได้ค่าจ้างวันละ 230 บาทจะมีปัญญาที่ไหนไปจ่ายเป็นแสน นอกจากนี้เมียหลวงยังเอารูปตนกับสามีของเขามาขู่ว่าจะเอาภาพไปขาย และโพสต์ประจานในเฟซบุ๊กทำให้ตนได้รับความเสียหายซึ่งตนแจ้งความไปแล้วนางสาวเอเล่าต่อว่าตนถูกฝ่ายชายซึ่งเป็นแฟนเก่าติดตามตัวตลอด ทั้งเคยเข้าไปหาที่ทำงานและไปหาที่บ้านหากไม่เจอก็เขียนจดหมายบอกว่าคิดถึงรักมากแต่ตนอยากจะเลิกกับผู้ชายคนนี้อยากให้เขาออกไปจากชีวิตหลังเขาจดทะเบียนสมรสก็เลิกติดต่อเขา และขอยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนติดต่อไปหาฝ่ายชายก่อนแต่ฝ่ายชายต่างหากที่เป็นฝ่ายที่ตามตื๊อและบุกเข้าในบ้านจนมีอะไรกันและตั้งท้องตอนนี้ตนอยากจบอยากพูดคุยกับเมียหลวงและผู้ชายให้เลิกยุ่งกับตน ส่วนลูกในท้องจะเลี้ยงเองล่าสุดทั้งคู่เปิดใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วโดยเมียหลวงพร้อมจบเรื่องฟ้องร้องเมียน้อยฐานเป็นชู้กับสามีจะไปเคลียร์กันที่โรงพักในวันพรุ่งนี้ขณะที่หมาน้อยอายุ 32 ปีสามี นางสาวแพรวและนางสาวส้มเปิดเผยว่าตนเองรักทุกคนรักเมียหลวงห่วงเมียน้อยแต่เกิดขึ้นแบบนี้ตนมองว่าเมียน้อยพูดไม่เป็นความจริงตนเองไม่ได้มุดมุ้งเป็นการสมยอมของทั้งสองฝ่าย ตนเองไปรู้จักเมียน้อยที่บ้านเพื่อนเมื่อปลายปี 64 ที่แล้วซึ่งช่วงนั้นตนเองคบกับเมียหลวงมาก่อนหลายปีแล้วนี่คือความจริงก่อนจะไปรู้จักกับเมียน้อยชื่อส้มคนนี้ เขาก็รู้ดีว่าผมมีเมียหลวงอยู่แล้วและบอกว่ารับได้แต่พอตนเองจดทะเบียนสมรสปรากฏเมียหลวงและเมียน้อยมีปัญหากันเองทั้งเมียหลวงและเมียน้อยก็รู้จักกันอยู่แล้วนายหมาน้อยบอกอีกว่าเหตุผลที่ไปมีเมียน้อย สำหรับผมมีเหตุผลของผมอยู่บางทีมีปัญหากับเมียหลวงผมก็ไม่สบายใจก็เลยไปเล่นบ้านเพื่อนจนรู้จักกับนางสาวส้มจากนั้นความสัมพันธ์เราก็เกิดจนเขาตั้งท้องหากให้ตนรับรองเป็นพ่อผมพร้อมรับรองได้ แต่ตามกฎหมายคงรับไม่ได้พอเกิดเรื่องเป็นข่าวแบบนี้ต่อจากนี้ไปตนเองคงจะเลิกคบเลิกคุยกับส้มเมียน้อยแน่นอนผมทำดีมาตลอดให้เมียน้อยแต่มาพูดแบบนี้เหมือนผมชั่วไปเลยหยุดแล้วไม่เอาแล้ว ส่วนที่เมียหลวงจะฟ้องหย่าตนเองถือเป็นเรื่องของอนาคตค่อยว่ากันอีกที